เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่มีประวัติศาสตร์ ความเป็นมาที่น่าประทับใจ มีคุณค่าราคา ถึงแม้ว่าอายุของเหรียญจะผ่านมา 46 ปีแล้วก็ตามนะครับ แล้วแบบไหนที่มีราคา 2,000 บาท สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่าน มาพบกับผมคนเดิมในช่อง plp channel fc นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญที่มีกระแสที่ดีตลอดมานะครับ คือเหรียญนี้ครับ เหรียญโปรยข้าวปีพุทธศักราช 2520 นะครับ เป็นเหรียญวาระที่ 2 ของเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก องค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาตินะครับ หรือเหรียญ FAO นะครับ เป็นเหรียญที่ปั๊มแบบมาจากภาพที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้ทรงหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ ที่แปลงนาสาธิตภายในสวนจิตรลดานะครับ เมื่อราวปีพุทธศักราช 2504 โดยมีในหลวงรัชกาลที่ 10 ขณะทรงพระเยาว์ยืนถือพานอยู่ทางด้านขวา เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกรุ่นนี้นะครับ ผลิตออกมา 2 ชนิดราคาก็คือ 1. เนื้อนิกเกิล หน้าเหรียญ บอกราคา 1 บาท จำนวนการผลิต มีจำนวนการผลิตที่สูงถึง 2 ล้านเหรียญเลยนะครับสำหรับ เหรียญโปรยข้าวชนิดราคา 1 บาท ส่วน เหรียญที่ 2 เป็นเหรียญเนื้อเงิน หน้าเหรียญจะบอกชนิดราคา 150 บาทนะครับ มีจำนวนการผลิตเพียง 50,000 เหรียญเท่านั้นเองนะครับ สำหรับเหรียญเนื้อเงินที่หน้าเหรียญระบุราคา 150 บาทนะครับ ปัจจุบันมีราคาประเมินตามคู่มือ สำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้อยู่ที่ 2,000 บาทนะครับสำหรับเหรียญสวยๆหรือเหรียญ UNC เหรียญ150 บาทที่มีราคา 2,000 นี้นะครับ ด้านหน้ามีลักษณะเดียวกันกับเหรียญ1 บาท จะมีความแตกต่าง จะอยู่ที่ด้านหลังของเหรียญนะครับ ซึ่งด้านหลังของเหรียญโปรยข้าว1 บาท กลางเหรียญมีรูปพระแม่โพสพนั่งพับเพียบหันไปทางด้านขวา เท้าแขนซ้าย มือขวาถือรวงข้าวนะครับ ส่วนด้านหลังของเหรียญโปรยข้าวชนิดราคา 150 บาท กลางเหรียญมีรูปช้าง3เชือกนะครับ อยู่ภายในวงกลม และมีรูปป่าไม้เป็นส่วนประกอบอยู่เบื้องหลังนะครับ สำหรับเหรียญชนิดราคา 1 บาท มีจำนวนการผลิตสูงจึงทำให้ปัจจุบันมีราคาอยู่ที่ 150 บาทถึง 200 บาทสำหรับเหรียญสวยๆนะครับ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ เหรียญที่ระลึก วาระที่2เหรียญโปรยข้าวหรือเหรียญ FAO นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับ ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพแข็งแรงทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ